ไพบูลย์นางกาญจนาตันทกิจ บริษัททอปิยวันจำกัด
ห้างหุ้นส่วนจำกัดสองพัฒนาแก๊ส นายสมชายมานะสัมโพง นายประกิตอภิราชจิต ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุปมาแก๊ส และนายวิโรจน์สิริสุภกิจ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเกื้อกูลแก๊สนายสมโภชพงศ์สุภกิจขจร ห้างหุ้นส่วนจำกัดปิติแก๊สห้างหุ้นส่วนจำกัดพรเจริญทรัพย์บริษัทสอนวลจันทร์แก๊สจำกัด
นายชุสินภักดิ์ฉิมวิจิตร ห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญชัยแก๊ส นายสุรพลศรีสมุทร บริษัทชาวไทยแก๊สจำกัด และนายสมภพเลาหารังสิมา ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากความทุ่มเทของร้านค้าก๊าซนะครับจนทำให้ได้รับรางวัลในปีนี้ครับต่อไปกันเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับนายสมจิน